สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปิยะภรณ์ บางเอี่ยม คณะบริหารธุรกิจสาขานวัตกรรมธุรกิจการค้าสมัยใหม่ จากการฝึกงานในรายวิชา BI 4703 และ 4704 หน้าที่นะคะจะมีการ เปลี่ยนผลัดในทุกๆ สัปดาห์ ในแต่ละร้านจะจัดตารางงานหรือจ็อบไม่เหมือนกันนะคะ จะเป็นการขายออนไลน์และทำยอดทัวร์ออนไลน์ในแต่ละวัน แล้วก็รับสินค้าจาก DC เติมสินค้า P MA และ FIFO สินค้าทุกครั้งก่อน ที่จะเติมสินค้านะคะ แล้วก็บริการลูกค้าคิดเงินยืนเครื่องแคชเชียร์นะคะ ปิดผลัดส่งยอดให้สำนักงานใหญ่ แล้วก็เคลียร์ผลัดทำความสะอาด จัด shelf ในทุกๆ สัปดาห์นะคะ แล้วก็จะมีการ ส่ง Delivery ตามออเดอร์ที่ลูกค้า สั่งมานะคะ ความรู้สึกที่ได้จากการฝึกงานครั้งนี้นะคะ ในช่วงแรกจะยังเรียนรู้งานช้าค่ะ ยังไม่ค่อยเข้าใจงาน ยังไม่รู้หน้าที่ของตัวเองนะคะ แล้วก็ ยังไม่ค่อยเข้าใจในสิ่งที่ลูกค้าสั่งหรือต้องการนะคะ พออยู่ไปสักพัก เริ่มเข้าใจงานมากขึ้นทำงานลงตัวมากขึ้นค่ะ แล้วก็รู้หน้าที่ของตัวเอง สิ่งที่ได้รับจากการฝึกงานครั้งนี้นะคะ คือฝึกการอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมนะคะ มีความอ่อนน้อมถ่อมตน เคารพ รุ่นพี่รุ่นน้องในร้านนะคะ ต้องให้เกียรติทุกคน แล้วก็การบริการลูกค้าอย่างเต็มใจนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสร่าเริงนะคะ แล้วก็การแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้า เพราะว่า เราทำงานบริการนะคะ เราต้องเข้าใจว่า ลูกค้าต้องการอะไร แล้วก็ พอใจหรือไม่พอใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ ยกตัวอย่างการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเช่น ลูกค้าไม่พอใจในสินค้านะคะ เราต้องทำการสอบถามปัญหาของลูกค้า แล้วก็เปลี่ยนสินค้าหรือว่าคืนเงินให้ลูกค้าทันทีค่ะ ก็ฝึกการใช้เหตุผล มากกว่าอารมณ์ในการตัดสินปัญหานะคะ ทำให้เราเป็นคนใจเย็นมากขึ้นและมีเหตุผลมากขึ้นค่ะ แล้วก็ฝึกให้เรามีความอดทนต่อการทำงานต่อสิ่งรอบข้างมากขึ้น ฝึกความซื่อสัตย์นะคะ เพราะว่าเราคิดเงินอยู่ในแคชเชียร์นะคะ ในแคชเชียร์จะมีเงินสดนะคะ เราต้องซื่อสัตย์ในการทำงาน แล้วก็ฝึกความรอบคอบ การมีสมาธิในการคิดเงินหรือว่าหยิบจับรับสินค้านะคะ และการฝึกงานในครั้งนี้นะคะ ยังทำให้ ได้รู้จัก คำว่ามิตรภาพนะคะ เพราะว่า ได้อยู่ร่วมกับพี่ที่ร้านแล้วก็เพื่อนต่างร้านนะคะ ได้รู้จักได้เรียนรู้ช่วยเหลือกันมีน้ำใจ เพราะว่าได้แบบไปโอนของหรือว่าสอนงานต่างๆ ได้เปลี่ยนร้านไปช่วยร้าน อื่นบ้าง ได้เรียนรู้งานหลาย ๆ ร้านค่ะ แล้วก็ฝึกให้เราเป็นคนมี ไหวพริบนะคะ รับข่าวสารไว เป็นคนมีความรู้รอบตัวนะคะ เพราะว่าทางร้านจะมีการจัดโปรโมชั่นในทุกๆ สัปดาห์ แล้วต้องเป็นคน เรียนรู้โปรโมชั่นข่าวสารเกี่ยวกับร้านนะคะ แล้วนำมาจัด shelf โปรโมชั่น เพื่อเพิ่มยอดขายให้กับร้านนะคะ